เรามาดูดวงคนที่เกิดราศีกรกฎนะคะ ตั้งแต่วันที่ 6 พฤศจิกายน 2566 ถึงวันที่ 12 พฤศจิกายน 2566 นะคะสำหรับคนที่เกิดราศีกรกฎนะคะ คนที่เกิดราศีกรกฎนะคะ ช่วงนี้คุณมีเกณฑ์ได้เดินทางนะคะ มีเกณฑ์ได้เดินทางเกี่ยวกับเรื่องงานนะคะ หลายๆคนกำลังคิดอยากจะเดินทางไปไหว้พระพิฆเนศนะคะ หรืออยากจะไปเรียนต่อไปศึกษาต่อนะคะ ในช่วงนี้หลายๆคนคิดเรื่องบ้านคิดเรื่องที่ดิน อาจจะมีการไปติดต่อเจรจาซื้อขายบ้าน นะคะ หรือจะมีคนติดต่อมาเรื่องบ้านนะคะ ถ้าใครคิดจะขายบ้านขายที่ดิน นะคะ ในช่วงนี้ งานเยอะนะคะ ช่วงนี้งานหนักงานเยอะนะคะ ระวังปัญหานะคะ ระวังมีปัญหากับคนที่คุณรัก คุณมีเกณฑ์ได้เดินทางไกลนะคะ ไปไหว้ท้าวเวสสุวรรณหรือพญานาคนะคะ หลายๆคนคิดเรื่องบ้านคิดเรื่องรถนะคะ มีเรื่องกังวลใจ รายจ่ายค่อนข้างเยอะ ระวังปัญหาสุขภาพของตัวคุณเอง แล้วก็คนในบ้านจะเจ็บป่วย นะคะ คุณมีเกณฑ์ได้เดินทางไกลในประเทศหรือต่างประเทศนะคะ ถ้าคิดจะทำธุรกิจค้าขายออนไลน์ค่อนข้างดีนะคะ มีโอกาสประสบความสำเร็จค่อนข้างสูง หลายคนช่วงนี้กำลังคิดอยากจะ ไปจำศีลภาวนานะคะ หรือไปทำสมาธิหรืออยากจะไปบวชนะคะ มีเรื่องไม่สบายใจ มีเรื่องกังวลใจ คิดมากคิดเยอะ ระวังมีปัญหานะคะ ทะเลาะกับคนในบ้านหรือคนใกล้ตัวนะคะ ระวังเรื่องของคำพูดอารมณ์และการตัดสินใจนิดนึง ช่วงนี้คุณแบกภาระแบกรับปัญหาค่อนข้างเยอะ คุณรู้สึกเหนื่อยและเบื่อ นะคะ กับหลายๆอย่างนะคะ แต่ก็ปล่อยไม่ลงนะคะ หลายๆคนกำลังคิดอยากจะต่อเติมบ้านซ่อมแซมบ้านนะคะ หรือจะสร้างบ้านนะคะ หรือจะ ทำอะไรเกี่ยวกับบ้านนะคะ ช่วงนี้ระวังอุบัติเหตุการเดินทางไปไหนระวังในเรื่องของอุบัติเหตุและก็สุขภาพนิดนึง นะคะ บางคนกำลังคิดนะคะ อยากจะไปเรียนต่อนะคะ หรือไปศึกษาหาข้อมูลอะไรใหม่ๆเกี่ยวกับ ธุรกิจเกี่ยวกับการลงทุนนะคะ เกี่ยวกับการทำธุรกิจออนไลน์นะคะ ในช่วงนี้ ดวง การงานของคุณนะคะ ช่วงนี้การงานค่อนข้างดีมีเกณฑ์ได้เดินทางเกี่ยวกับการทำงาน แบบกระทันหันแบบไม่ทันตั้งตัว การงานค่อนข้างโดดเด่นอาจจะต้องต่อสู้และต้องอดทนพอสมควรนะคะ ถึงจะผ่านไปได้นะคะ อาจจะเหนื่อยหน่อยแต่ผ่านไปได้แล้วดีนะคะ ดวงการเงินในช่วงนี้นะคะ ใครรอเงินมีโอกาสได้เงิน ใครติดต่อเจรจานะคะ กู้เงินนะคะ กับสถาบันการเงินมีโอกาสประสบความสำเร็จ ใครคิดเรื่องบ้าน ใครจะขายบ้านนะคะ หรือใครจะซื้อบ้านนะคะ ใครที่คิดจะลงทุนอะไรนะคะ มีโอกาสสำเร็จนะคะ หลายๆคนกำลังคิดอยากจะไปทำสวยนะคะ อยากจะไปทำสวย อยากจะไปเสริมสวย หรืออยากจะไป แปลงโฉมนะคะ แปลงโฉมหรืออาจจะไปผ่าตัดนะคะ ทำศัลยกรรมนะคะ ค่อนข้างดีทำได้นะคะ ในช่วงนี้ ดวง ความรักนะคะสำหรับคนโสดนะคะ ความรักสำหรับคนโสดในช่วงนี้มีคนคุยนะคะ มีคนคุยมีคนสนใจนะคะ มีคนมาจีบ มีคนมา หลงไหลในตัวคุณ มีคนมาสนใจในตัวคุณกำลังคุยกำลัง ดูใจกันอยู่นะคะ แต่ก็ดูดีๆนะคะ ดูดีๆ แต่คุณก็ยังมีเรื่องกังวลใจอยู่นะคะ บางครั้งอาจจะมีโอกาสอาจจะมีปัญหาทะเลาะกันด้วยนะคะ ดวงความรักสำหรับคนมีคู่แล้วนะคะ หลายๆคนอาจจะอยู่ห่างไกลกันต่างคนต่างอยู่แยกย้ายกันอยู่ แยกกันอยู่นะคะ แต่มีโอกาสที่จะได้คุยได้กลับมาดีกันนะคะ ได้เจรจากันนะคะ สามารถตกลงคุยกันได้นะคะ ถ้ามีปัญหาระวังปัญหาการหึงหวงและบุคคลที่3แล้วก็ระวังการทะเลาะ ระวังเรื่องคำพูดและอารมณ์นะคะ อาจจะมีปัญหาทะเลาะกัน ดวงโชคลาภของคุณวันนี้นะคะ โชคลาภของคุณวันนี้ได้มาจาก เลขที่บ้านและก็เลขท้าย เลขที่บ้านและเลขท้ายเบอร์โทรศัพท์ แล้วก็ทะเบียนรถให้โชค สีเสริมดวงนำโชคของคุณคือสีแดง สีแดง สีส้มนะคะ สีม่วง แล้วก็สีดำให้โชค เลขหน้าไพ่ของคุณวันนี้ เลขหน้าไพ่ของคุณวันนี้นะคะ189นะคะ หรือ139ให้โชค ขอให้คุณโชคดีร่ำรวยค่ะ